สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสหายเบิร์ตสุขุสุขลนที่เข้ามาสมสซ่องสมคลิปวีดีโอของบอเสียงนะในเวลานี้น้นองเนาะก็ตอนคำคำพี่น้องอยู่ในโซนโคโซนพัก ทางหลังนี่เป็นมกแตงก็เป็นผักกมอมคางเหมือนโซนบอเซงเองพี่น้องเป็นของขอครอบครัวของอายเนาะก็ค,คือคือที่ท่านช่วงเทศกาลนั้นสงการพอดีพี่น้องการสบายดีเพราะว่าที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่แดนไกลถึงสหร,รัฐอเมริกาอ่ามือนีบอเซงสิมาขอความสวยเลออือ่าหยอดหยาดพี่น้องสุขุสุขคนเนาะเอฟซีทั้งหลายที่เข้ามาสมซ่องสมคลิปวิดีโอของบาเซียงเนาะ ก็คือว่าเพิ่อนที่อยู่ทางอันฝรั่งเศสเนาะอยากอันทำข่าวข้าวหา,าคนหักคนหอมของพ่อของเพิออพ่นเนาะที่อยู่าทางไทยแลนด์จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองบ้านเป็ดอำเภออำเภออำเภอเมืองบ้านจิเป็นบ้านเป็ดเอ้เพี่น้องนะ เราก็ิดไปติดตามพี่น้องขพอฝากซองยูทูบและแเพจเบาเซียงบึงทะเลนเนี่ยเ้อพี่น้องเข้าไปกดติดตามกดหมากการิงให้กำลังใจเบาเซียงเนี่ยกดไลค์กดแชร์ไปแน่นาะพี่น้องเนาะเพื่อให้คลิปนี้ไปฮอดลงดังไปฮอดบันบัน,นผูทีเพื่อนจะต้องการตามหานี่คือว่าคนที่ต้องการตามหานี่ลุงสีทองอยู่ฝรั่งเศสเนาะแต่ว่าเพื่อนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ยังเหลือแต่ลูกเพิ่นซื้อไอวิทเนาะที่อยู่เมย,ยงฝรั่งเศสนั้นต้องการตามหาคุณสมบูรณ์เนาะวันสุขศีริบ้านเลขที่340ับเจหมู่12บ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องทางไทยแลนด์โดยเฉพาะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะอำเภอเมืองบ้านเป็ด อยากให้แส่่แล้วก็ไปฮอดอันครบบคของวันสุขสิรินิอบอกว่า,วาจะทานคุณสมบูรณ์นี้อันนี้ขอโทษขอผ่ายทาบาเสียงบอกผิดออกไปเนาะซื่อเสียงเรียงนามนำสกุลของท่านเนะาะจังไรเนาะเบาเสียงแลวเสียที่อันอ่าถ่ายเอกสารนี้ขึ้นไปในหน้าปกของคลิปบาเสียงหับเนาะข้อมูลนี้แม่น ขอโทษพี่น้องข้อมูลนี้แม่นว่าลุงสีทองนั้นเพื่อนนั้นเคยมาเที่ยวอันจังหวัดขอนแก่นนอหลายปีมาแล้วเนาะหลังจากนั้นเราเพิ่นกลับไปอยู่ไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศฝรั่งเศสอยู่เมยงเนาะเพื่อนแลได้เสียชีวิตก่อนชีวิตเสียชีวิตท่านเพื่อนได้สั่งลูกสายไว้ว่าเนาะคือว่าไอวินี้ให้บอให้ลืมเนาะให้สืบให้หักให้หอมไม่สืบท่าว หาเนี่ยนามสกุลวันรัชุกรสีลนี้อ่าบอยป้ให้ทิมเนาะโดยความความภัคความแพงความพุกพันกันมาแล้วอ่าเพื่อนว่าถ้าว่าเป็นไปได้เนาะให้มาเที่ยวยามถามข้าวแน่เพื่อนว่าหน้าบอยป้าให้ทิมกันสีอยู่ในฐานะใดก็ตามเนาะสีทุกสีทุกตำใดก็ตามเป็นจังใดก็ะยาบอยป้าให้ทิมเนาะเพื่อนว่าการครอบครัวของลุงสมบูรณ์นี้ แล้วผู้ไอวีนี้ผู้ผู้ไปเป็นลูกสายของลุงสีทองนี้เนาะต้องการตามหาแล้วเพื่อนก็นเลยให้เบาเสียงนี้เป็นสะพานสืบข่าวทะราหานอเอาบาและเบาเสียงนี้ก็เสื่อว่าสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเนาะก็คือสีหอดสีถึงเนาะกับเบาเสียงก็จะให้เป็นอย่างสั้นเนาะอย่างไฮห,หอดในถึงโดยความหักความผูกพันของสองครอบครัวนี้ พี่น้องถ้าท่านใดพ่อูุจักแน่เนาะที่ว่าใส่ชีวิตอยู่ทางาจังหวัดขอนแกน่นอำเภอเมืองหมู่บ้านเป็ดพี่น้องก็ติดต่อมาหาบ่าวเสงบึงทะเลแน่พี่นอ้องเพราะว่าอาอวินี้เพื่นต้องการอยากโอ้ลม่มนําขอบโคข,ของลุงสมบูรณ์ของคุณสมบูรณ์วรรณสุกศีรีนี้ อ่าถ้าเป็นไปได้เพื่อนก็นอยากมาลินมาเที่ยวเนาะเพราะว่าพ่อหันก่อนพ่อสีรับตาละโลกไปหันเนาะเพื่อนในส่งสั่งเสียไว้จังซี่เนาะบ่ให้ปะไอทิมไเบึงให้แยงแน่เนาะมองง่ายเพื่อนก็นอยากมาดินมาเที่ยวคือพ่อเพื่อนเคยทำเคยเฮ็ดมาและพี่น,อนอ้องเนาะอ่าเพื่อนให้ข้อมูลบางเสียงมาว่าจังซี่เนาะอ่าท่านดใดพอผูบ่าว่าซีอยู่ทาง คนเล่าเฮัลโบที่จะไปใช้ชีวิตอยู่อยู่ไทยแลนด์บอเนาะหรือว่าพูดจักลึกลึกลกับครอบโค้ดอันของคุณสมบูรณ์นี้วรรณสุขซีรีสนี้เนาะกาติดต่อผู้พันมหาทางบอเสียงทุกช่องทางได้พี่น้องบอกว่าทางอ่าช่อง YouTube บอทางอ่าแฟนเพจบอเสียงเมืองทะเลบอทางเฟซบุ๊กส่วนตัวของบอเสียงบอเฟซบุ๊กส่วนตัวของบ,เงบอเสียงนี่คือว่า เป็นภาษาอังกฤษอินปองพมมมบุรเนาะกามาไรเนาะพี่น้องทรมาไรล้มได้คอมเมนต์ได้พี่นอ้องอ่บาบอสเซงนี้ยินดีให้ความหูมือเต็มที่เลยพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อนกะด้วยความหักความผูกพันนนและเพื่อนกะอยากสืบข่าวทเลาวหาพี่น้องความหักความผูกพันท่านเนาะมันก็นยังบลลมหลายตายจากไปมันก็นยังอยู่ในใจเสมอมาเนาะ กาขอความเห็นใจขอความเมตตากรุณาทุกภาคส่วนแน่ทุกสุขคูสุขคนที่เข้ามาสมซ่องอ่าสมคลิปวิดีโอที่บ,บ่าวเสียงบรรยายอยู่นี่เนาะอ่าฝากแส่ไปแน่ไปให้หอดให้ถึงครอบครัวนี้เนาะอ่าถ้าหู้ถ้าเห็นถ้าอะไรข้อมูลจังไดกะโทษมาหาบ่าวเสียงแน่เนาะว่าแล้วลว่าอีกเนาะอ่ะกากับบ่าวเสียงนี้กัสีขอขอบบกขอบใจขอบบุญขอบคุณลลหลายๆแทนอัน าอวิเพิ่นธาวาไดา้ได้พบพอ่อระหว่างสองครอบครัวนี่ได้พบพอ่อได้ทักทายสบายดีได้พูดได้คุยได้ล่มกันอีกแล้วถึงหนึ่งนั้นเนาะบะขอขอมเสกกะขอขโมกขับใจลวงนาเนาะที่ให้ความหมมือบมเสงกะอยากให้มีความหมมือ,อสุขคูสุคนและพี่น้องกะมันโบแม่นเรื่องขาอขาดบัดตายดอกคือว่าเพิน่นอ,อยากหุจัก ว่าครอบครัวนี้ยังอยู่บ่ถือว่าคุณสมบูรณ์บ่ยังหรือว่าลูกหลานของเพื่อนบ่อลูกของเพื่อนบอ่อหลานของเพื่อนบออ่อน,ออนมสกุลวรรณศุกรีนี้เนาะยังแล้วก็ให้ติดต่อมาแน่เนาะเพราะว่าทางอั้นไอวิันลูกชายของลุงสีทองฮันอยู่เมยงฝรั่งเศสฮันเพิ่นต้องการอยากผู้จักหับหู้เพิ่นอยากหับหู้แล้วเพิ่นอยากมาลินมาเที่ยวนาะ ด้วยความหักความผูกพันที่พ่อสั่งเสียไว้ก่อน<ม>เสียชีวิตแหละพี่น้องเนาะ<ม>อันนี้เป็นแสดงถึงว่าความหัก<ม>ความผูกพันระหว่างสองครอบครัว<ม>พี่น้องนี่ถือว่าเป็นการดีพี่นอ้องเ<ม>พราะว่าชีพานไปาไรปีเพิ่กนกายังบอลืมบุญคุณต่อกันอยู่พี่น้องเนาะ <c oughs> <c oughs> กะบ่เสียงกะวังว่าเนาะ คลิปนี้การสีให้ทอดให้ถึงของขอบอาหรครอบโคว,วันศุกร์ซีรินี้กะสุดท้ายนี้บาเซียงขอขอบคกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆบรรดาท่านที่เข้ามาสมซ่องสม,ส,มสมคลิปวิดีโอต่อไปอ่านนี่พี่นออ้องขออวยใจให้พอทุกท่านที่ว่าเข้ามาสมซ่องสมคลิปวิดีโอนี้มีแต่สุขภาพแข็งแกร่งพลังไม้แข็งแกร่งสุขกายสบายใจสุขทรั์สินเงินทองให้ล่ำรวยสุขคูขส่สุขคน ตลอดปีใหม่ลาวนี้เนะาะกัสขอก้าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง